คิดยกกำลังสองวันนี้คุยเรื่องภาวะเศรษฐกิจของไทยนะคะ อาจจะกำลังเกิดความกังวลในความรู้สึกของคุณผู้ชมเป็นจำนวนมากว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเข้าสู่ภาวะซบเซาจริงหรือไม่ โดยเฉพาะข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่ารายได้ประชาชาติของไทยหรือว่า GDP ประมาณ 2.8% และอาจจะเข้าขั้นเศรษฐกิจถดถอยด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันจะคุยกับหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลค่ะในช่วงคิดยกกำลังสองค่ะ ตกลงซบเซาจริงหรือเปล่าคะคุณชายคะเศรษฐกิจไทย
อย่าไปเรียกว่าถดถอยเลย เรียกว่าชะลอตัวนะฮะ เราเคยเติบโต 5.3 ในไตรมาสแรก พอไตรมาส 2 2.8 ก็ตกใจกันนะ
ต่างกันยังไงคะถดถอยกับชะลอตัวเนี่ย
คือถ้าถดถอยเนี่ยมันหรือ recession เนี่ยนะฮะ recession มันต้องถึงกับ หดตัวต่อเนื่องกัน 2 ไตรมาสซ้อนๆนะฮะ แต่โดยที่ผมแอบไปดูตัวเลขเข้ามาเนี่ยจริงๆไม่คงจะไม่เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะแต่มันเป็นลักษณะนี้ครับ ลักษณะที่ว่า เราไปตั้งความหวังกันไว้ โดยรัฐบาลเนี่ยชอบไปพูดว่าปีนี้จะโต 5% ซึ่งผมเคยบอกมาหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีทางเพราะประเทศเราเนี่ยพัฒนามาถึงจุดซึ่งจะโตเร็วไปอย่าง 5-6% ไม่มีแล้วนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยเดิมในอดีตเวลาโต 6-7-8% เนี่ยโตด้วย 2 ตัวใหญ่ๆ คือ 1 ก็คือการลงทุน และอันที่ 2 คือยอดส่งออก
ค่ะ
เคยโตเฉลี่ย 20% ต่อปีอะไรเงี้ยนะฮะ การลงทุนเคยมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป ฉะนั้น แต่ว่าในสภาวะเศรษฐกิจอย่างไทย ซึ่ง พัฒนามาถึงจุดซึ่ง แรงงานขาดแคลนแล้ว ต้องบอกแรงงานขาดแคลนแล้ว เพราะมีชาวต่างชาติเข้ามาตามทะเบียนที่ลงทะเบียนนี่มีแรงงานต่างชาติทั้ง2 ล้านคนนะฮะ ประการที่2 พื้นที่จะลงทุนก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าจะไปลงทุนมาบตาพุดก็ลงไม่ได้แล้ว บอกเต็มเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของบรรยากาศ มันแน่นไปหมดแล้วเนี่ยพื้นที่ใหญ่ๆให้ลงทุนไม่มี
ค่ะ
มันก็จะมีลงทุนลักษณะต่อยอดตอนนี้ต่อยอดของเดิม ปรับปรุงเทคโนโลยีให้สูงกว่าเดิมในที่เดิม การลงทุนก็จะไม่โตเร็ว จะไม่มากอย่างที่คิดนะฮะ ประการที่2 การส่งออก การส่งออกเนี่ยยังน่าจะเป็นปัจจัยที่ใช้ได้อยู่ แต่เฉพาะช่วงเวลา เนี่ย1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไงส่งออกก็ไม่ขึ้น เนื่องจากว่า สหรัฐ เพิ่งฟื้นแต่ยังฟื้นไม่ดี ยุโรปน่ะที่ช่วงที่ผ่านมาถือว่าหดตัวด้วยซ้ำไปนะหดตัวด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ญี่ปุ่นเพิ่งจะมาได้อาเบโนมิกส์ทฤษฎีใหม่เมื่อไตรมาสที่ 3 นี่เอง งั้นทุกอย่างในช่วงที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ย ยอดการซื้อจากโลกจาก G3 เนี่ยมันน้อย G3 คือประเทศยุโรปอเมริกาและญี่ปุ่นนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่เราอยู่มาได้ในช่วงที่ผ่านมานั้นเราอยู่ได้ ด้วยเศรษฐกิจความต้องการส่งซื้อสินค้าจากจีน แต่ครั้นมา ในไตรมาสที่2ที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขาจงใจเดินนโยบายชะลอตัวเขาไม่อยากเห็นฟองสบู่ในเศรษฐกิจประเทศเขาพอโดนทุกจุดแบบนี้ยอดส่งออกของเราซึ่งพอมีความหวังเนี่ยมันก็ชะลอลง
ค่ะ
พอส่งออกชะลอลง การลงทุนซึ่งไม่มีนั่นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ มันก็โตยากแล้วก็เหลืออีกตัวเดียวคือการบริโภคในประเทศ ไอ้การบริโภคในประเทศเนี่ย รัฐบาลเนี่ยใช้การบริโภคในประเทศเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจปีที่แล้วเต็มที่เลย นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนำข้าวก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรงที่ขึ้นเต็มที่เลยแล้วก็อีกอันก็คือเรื่องของรถคันแรก พวกนี้ใช้กระตุ้นเศรษฐกิจเต็มที่แต่ของพวกนี้ พอใช้คุณใช้ไปปีหนึ่งแล้วเนี่ยอีกปีหนึ่งเนี่ย มันได้เท่าเดิมหรือลดลงจากเดิมอย่างรถคันแรกนี่ชัดเจนลดลงจากเดิมเลยยอดขายรถบางบริษัทลดลงด้วยซ้ำไป
คนอาจจะตั้งคำถามว่าอย่างที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้
ฮะ
การคาดการณ์ก็ดูเหมือนจะต่ำกว่า 5% อยู่แล้วที่คุณชายเคยคุยไปก็คือ 4% แต่พอมาบอกว่าต่ำเหลือ
4%
2.8% คนก็คงบอกว่าจะมาให้บอกว่าเราเย็นใจได้ยังไง
2.8 2.8 เป็นเพราะ โดนสภาวะที่นึกไม่ถึงคือจีน ถ้าไม่มีสภาวะถ้าจีนเรายังส่งออกไปจีนได้เหมือนเดิม ก็คงจะไม่ 2.8% นะฮะอันนั้นเป็น2อันที่2เป็นเทคนิคเป็นทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
ยอดผลิตรถยนต์เนี่ยในไตรมาส2ลดลงมากเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันผันผวนจากไตรมาส2ปีที่แล้ว
ค่ะ
ไตรมาส2ปีแล้วยอดรถยนต์ขึ้นมากเลยมันเป็นตัวที่ปีที่แล้วเอาไปใช้ปีนี้ก็ลง
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าพอไตรมาส3น่าจะดีขึ้น และโดย
เพราะอะไรคะจะดีขึ้นจากอะไร
ผลตัวเลขเรียกว่าผลทางเทคนิคทางตัวเลขเนี่ยจะมีผลน้อยลง ที่จะพูดไตรมาส4มากกว่า เพราะผมตามตอนนี้ตามเศรษฐกิจโลกนะฮะ ที่ไตรมาส4ผมเชื่อว่าดีขึ้นและดีขึ้นถึงปีหน้านะในเรื่องของส่งออกนะฮะไม่ใช่เรื่องลงทุนนะฮะเรื่องส่งออกก็คือ1สหรัฐ ค่อยๆดีขึ้นอย่างชัดเจนยอด เรียกยอดเคลมเงินยอดเบิกเงินของ คนว่างงาน ลดลงทุกเดือนนะแปลว่าการจ้างงานดีขึ้นนะ
ค่ะ
2การใช้เงิน ทางค้าปลีกของเขาเริ่มเพิ่มขึ้น อันที่น่าสนใจก็คือยุโรปซึ่งเคยลดนะฮะยอดส่งออกของยุโรปเราลดเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยเคยติดลบนะฮะ ขณะนี้ในยุโรปสภาวะการมันเริ่มดีเงินเริ่มคล่องตัวนะฮะ การผลิต เขาเรียกว่าดัชนีการผลิตของยุโรปดัชนีการผลิตของอเมริกันดัชนีการผลิตของทั้งโลกเพิ่มขึ้น เขาเรียก PMI Production Manufacturing Index นะฮะ
ค่ะ
พวกนี้เริ่มเพิ่มขึ้นชัดเจนเศรษฐกิจเริ่มเดินแหละ
มีข้อสังเกตที่จะส่งผลดีจากจีนบ้างไหมคะเพราะว่าถ้าดูว่าไตรมาสที่ 2เนี่ยไทยถูกกระทบจากจีนที่กำลังซื้อลดลง
มี ครับ
สหรัฐกับยุโรปจะดีขึ้นแล้วจีนล่ะคะ
แล้วก็ ญี่ปุ่นด้วยญี่ปุ่นจะดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นขณะนี้ชัดเจนว่า ยอดทำกำไรของบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นดีขึ้นชัดเจนของภาคเอกชนทำบริษัทดีขึ้น ความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้นเมื่อ3แห่งนี้ดีขึ้นเนี่ย แปลว่าอะไรแปลว่าจีนจะ export ได้มากขึ้น ขณะเดียวกันจีน เนื่องจากพอเขาชะลอตัวไปแล้วเขาเริ่มปรับตัว สิ่งที่เขาปรับตัวคือเขาเพิ่มงบประมาณการลงทุนภาครัฐ ลงทุนพวกสาธารณูปโภค ถ้าการลงทุนสาธารณูปโภคของจีนเพิ่มขึ้นปั๊บเนี่ยเศรษฐกิจจะเดินอีกครั้งหนึ่ง งั้นตัว G3 เมื่อกี้ แล้วก็ตัวที่จีนเพิ่ม เขาเรียกว่างบประมาณภาครัฐเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจจีนกลับมาเพิ่มอีกพออย่างนี้ปั๊บในที่สุดเนี่ย การส่งออกของไทยจะดีขึ้นเองในไตรมาส 4 และผมคิดว่ามันจะลามถึงในปีแรกด้วยนะแต่แน่นอนอย่าไปหวังว่าจะโต
ค่ะ ค่ะ
5-6% เราต้องทำใจว่า 4% 4% ครึ่งประเทศเราก็ใช้ได้อยู่แล้ว
จะลงไปต่ำกว่า 2.8 ไหมคะคุณชาย
ไม่ต่ำกว่า 2.8 ไม่น่าจะต่ำกว่า 2.8 นะฮะ 2.8 เนี่ยเป็นเทคนิคไง
ในระยะยาวจะมีภูมิคุ้มกันอะไรที่ไทยควรจะสร้างไหมคะเพราะว่าเห็นได้ชัดว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกเป็นยังไงก็จะส่งผลกับของไทยอย่างแน่นอน
ภูมิคุ้มกันเหรอฮะมันก็อยู่ที่เราต้องดำเนินนโยบายให้ มีการใช้จ่ายในประเทศดีขึ้นนั่นหมายถึงว่าการกระจายรายได้ต้องดีขึ้นเราจะโตแบบเดิมๆอย่างเดียวไม่ได้แต่เราอาจจะต้องกระตุ้นให้มีการค้าขายมากขึ้นนะอย่างบริษัทเอกชนของไทยเริ่มไปลงทุนต่างชาติมากขึ้นต้องสนับสนุนเพราะเวลาเขาไปลงทุนต่างชาติมากขึ้นเนี่ยเขาไปเพิ่มฐานการผลิตแล้วสินค้าเนี่ยมาป้อนเครือข่ายการค้าซึ่งเขาค้าขายอยู่ในโลกมากขึ้นคนต้องเปลี่ยนแผนเยอะนะครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณชายมากค่ะ
ข่าวดีฮะดีครับ